ผมมองว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วราคาโคตรได้นะครับคันนี้ 13.5 นะครับฟังไม่ผิดนะครับราคา 13.5 แต่ว่านะครับมันมีอะไรแปลกๆตรงที่ว่าราคามันถูกเกินไปดังนั้นนะครับก็ต้องมาตรวจเช็ครายละเอียดอีกทีนึงนะครับอย่างภายนอกเนี่ยจากที่ผมเดินดูไปเนี่ยมันไม่มีตำหนิอะไรนะครับคือมันเป็นสีเดิมโรงงานแล้วก็มันมีความบางของตัวรถค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เนี่ย แม็กยางแบบนี้นะครับดูสิฮะ สวยๆอย่างนี้เลยแล้วมันบางจริงนะเนี่ยฮะแก้มฝากระโปรงทุกอย่างบางหมดผมยังไม่เจอตำหนิใดๆ สวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูรถเก๋งที่มีค่างวดถูกๆนะครับ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับเห็นถามกันมาเยอะขอมาเยอะเหลือเกินนะครับอยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ยรีวิวรถเก๋งที่มันสามารถผ่อนถูกๆนะครับออกง่ายๆให้หน่อยนะครับประมาณนั้นก็เป็นคันตรงหน้านี้เลยนะครับมียาริสนะครับคันนี้เป็นปี 08 นะครับเนี่ยเป็น1คันนะครับที่มีค่างวดประมาณ 3,000 นิดๆเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้หรือว่าอาจจะไม่ถึง 3,000 ด้วยซ้ำเดี๋ยวผมเช็คให้ละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นนะครับประมาณ 3,000 บวกลบไปก่อนนะสำหรับยาริสคันนี้เป็นปี 08 แล้วก็อีก1คันนะครับคันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วแวบๆเคยรีวิวไปแล้วแวบๆแต่ไม่ได้แบบรีวิวเต็มที่เท่าไหร่นะครับมีการปรับราคาลงนะครับจากทางเจ้าของนะครับค่างวดส่งอยู่ประมาณ 3,000 นิดๆเท่านั้นเองประมาณ 3,200 3,300 ไม่น่าจะเกินนี้แล้วนะครับจากที่ผมสอบถามนะล่าสุดนะครับก็จะมี2คันนะคือ Vios นะครับปี 08 คันนี้นะครับแล้วก็ยาริสคันนี้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอรีวิวยาริสคันนี้ก่อนด้วยความที่ว่าผมมองว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วราคาโคตรได้นะครับคันนี้ 13.5 นะครับฟังไม่ผิดนะครับราคา 13.5 แต่ว่านะครับมันมีอะไรแปลกๆตรงที่ว่าราคามันถูกเกินไปดังนั้นนะครับก็ต้องมาตรวจเช็ครายละเอียดอีกทีนึงนะครับอย่างภายนอกเนี่ยจากที่ผมเดินดูไปเนี่ยมันไม่มีตำหนิอะไรนะครับคือมันเป็นสีเดิมโรงงานแล้วก็มันมีความบางของตัวรถค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เนี่ย แม็กยางแบบนี้นะครับดูสิฮะ สวยๆอย่างนี้เลยแล้วมันบางจริงนะเนี่ยฮะแก้มฝากระโปรงทุกอย่างบางหมดผมยังไม่เจอตำหนิใดๆ นะครับเนี่ยบางมาก ภายนอกนะครับดูสิประตูโอ้โหคือบาง ครบๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับยาริสคันนี้ แล้วดูสิฮะ สี่เส้นแม็กยางแบบนี้ทั้งคันมีสเกิร์ต ผมก็แปลกๆใจนะครับกับราคาที่เขาเปิดมานะฮะคือจริงๆเขาตั้งไว้ 14.5 ผมต่อเขา 10,000 นะครับ ทางเจ้าของเขาก็เลยยอมนะครับเหลือ 13.5 ประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูกันนิดนึง ภายใน อ๋อ โอเคครับประมาณนี้ อ๋อเป็นเกียร์ธรรมดา โอ้โหไม่น่าล่ะราคามันถึงถูกแต่จริงๆถ้าเป็นสเปคนี้เกียร์ธรรมดาก็ไม่น่าจะราคานี้นะครับส่วนใหญ่นะ08เกียร์ธรรมดาราคาน่าจะประมาณสัก16แถวๆนี้นะฮะจากที่ผมเคยรีวิวนะเป็นราคาตลาดกลางๆเลยนะครับประมาณ16นะครับบวกลบนิดหน่อยอาจจะ15บ้าง17บ้างแล้วแต่สภาพรถแต่คันนี้ 13.5 ผมก็ว่ามันก็ถูกกว่าตลาดทั่วไปอยู่ดีนะครับถึงแม้มันจะเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็รถคันนี้ผมดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างสวยนะ ภายในดูสิครับ คอนโซลทุกอย่างดูพร้อมนะ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะโอเคผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเป็นเกียร์ธรรมดาตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นเกียร์ออโต้แล้วถ้าเกิดเป็นออโต้นะครับราคา 13.5 ปี 08 ผมบอกเลยว่าโคตรถูกตอนแรกผมคิดว่ารถมันมีตำหนิอะไรนะครับแต่ว่าอ๋อสรุปแล้ว รถไม่ได้มีตำหนินะครับก็คือมันเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองแต่อย่างที่บอกนะครับถึงแม้มันเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยถ้ารีวิวมาถึงจุดนี้เนี่ย ผมมองว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกกว่าตลาดอยู่ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นราคาตลาดจากที่ผมเคยรีวิวเนี่ยประมาณ16บวกลบนะครับอาจจะมี17บ้าง15บ้างก็แล้วแต่นะครับแต่คันนี้ 13.5 ผมมองว่าก็ซื้อได้นะครับแต่อยู่ที่ ผู้ชมผู้ฟังนะครับจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าสนใจหรือไม่สนใจเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดาไม่ชอบนะครับไม่อยากได้เลยแต่ถ้าเกิดบางคนรับได้นะครับสภาพเกียร์ธรรมดาแล้วราคาประมาณเนี้ยผมมองว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจด้วยความที่รถเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ค่อนข้างบางนะครับดูดินะครับอย่างตะเข็บประตู นะครับสวยจัด ก็น่าจะได้แหละผมว่านะครับมันอยู่ที่พิจารณาอีกทีนึงนะครับว่าชอบไม่ชอบดูสิครับ โอ้โห เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คตรงนี้คือสวยจัดเลยนะครับไม่มีตำหนินะฮะเพราะว่าภายนอกเนี่ยที่ผมเดินดูเนี่ยมันค่อนข้าง 100% นะสำหรับคันนี้ รถเดิมมากดูแล้วเหมือนใช้งานมาน้อยมากนะฮะดูสิ คือหาตำหนิไม่เจอเลยนะ ทางด้านนี้ล่ะ ดูสิ โอ้โหสวยมากครับ ผมมองว่าเป็นรถเดิมอีกหนึ่งคันเสียแต่มันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็ใครที่ไม่ชอบนะครับมองผ่านไปได้เลยนะครับสำหรับยาริสคันนี้ที่มันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็มีวีออสให้เลือกอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถเก๋งที่มีค่างวดอยู่ประมาณ 3,000 นะครับอย่างยาริสคันเนี้ยผมเช็คไปล่าสุดเนี่ยมันไม่ถึง 3,000 ด้วยซ้ำนะครับประมาณ 2,000 ไปปลายเท่านั้นเองนะครับรวมประกันก็ตีไปกลมๆเลยสัก 3,000 แต่ไม่เกินแน่นอนนะก็สำหรับใครที่รับสเปคนี้ได้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับค่างวดไม่เกิน 3,000 นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับส่วนตัวผมนะครับถามว่าโอเคไหมผมมองว่าถ้ารถมันสภาพประมาณนี้นะครับแล้วเรารับเรื่องเกียร์ได้อะผมมองว่ามันก็คุ้มมาแหละนะครับได้รถที่ค่อนข้างมีความเดิมนะครับแล้วภายนอกภายในเนี่ยสวยๆอย่างนี้เลยแล้วก็เนี่ยแม็กยางแถมมาให้อย่างนี้นะครับมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับในระดับหนึ่ง ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูเกี่ยวกับห้องเครื่องนิดนึงนะครับว่ามันพร้อมขนาดไหนนะสำหรับยาริสคันนี้ดูไม่มีสนิมนะ แล้วดูเครื่องเลยครับ น็อตฝาคมๆไม่มีเยิ้ม ตามนี้ ด้านในนะครับ โอ้โห คือสวยนะครับ ซุ้มซอกเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมหมดเลยอะนะครับน็อตแก้ไม่มีขยับนะครับ คานหน้าหม้อน้ำคานล่างดูสิครับ โอเคครับสภาพเครื่องยนต์ดูดีมาก จากสายตานะครับ ถ้าถึงจุดนี้ผมมองว่ารถคันนี้เดานะ ส่วนตัวเดาไว้ก่อนนะครับ น่าจะ วิ่งมาไม่เยอะเท่าไหร่โอ้เสียงเครื่องเดินเรียบมากๆนะครับสำหรับยาริสคันนี้นะครับ ดูสิ โอ้ action เครื่องยนต์ดีมากนะครับเดี๋ยวดึงดูนิดนึง ไม่มีควันนะครับ แต่ว่าไอนะ มีไอหน่อยๆนะครับ ตรงนี้เนาะมีไอนิดๆนะครับ แต่โดยรวมจากที่ฟังเสียงเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เดินเรียบมากนะครับสำหรับยาริสคันนี้ รถเป็นรถเดิมปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรเนาะทำอย่างเดียวก็คือเปลี่ยนแค่ปลายท่อเท่านั้นนะครับ โดยรวมแล้วนะครับขับดีมากนะครับขับค่อนข้างสนุกนะครับ เป็นรถเดิมๆปกติทั่วไปเลยนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ยรถคันนี้ใช้งานมาไม่ได้เยอะนะครับแสนโลเท่านั้นนะครับ แล้วไมล์แท้ไมล์เดิมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันเนาะที่มีความเดิมมากๆคันหนึ่งนะครับ น่าใช้มากๆ แต่เสียอย่างเดียวนะครับโอ้โหเป็นเกียร์ธรรมดา แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าใครรับสภาพได้นะครับ ราคาไม่ได้แพงอ่ะเล็กอย่างมันผ่อนถูกมากๆอ่ะไม่เกิน 3,000 เองนะครับสำหรับคันนี้ ขอสรุปอย่างนี้เลยละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจนมาถึงจุดนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับอย่างตัวยาริสนะครับเกียร์ธรรมดาปี 08 ราคาแค่ 135,000 ค่างวดคือถูกจัดๆนะครับไม่ถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ 2,000 ไปปลายๆเท่านั้นนะครับจากที่ผมสอบถามไปล่าสุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเงื่อนไขอาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเครดิตส่วนตัวแล้วก็ไฟแนนซ์ที่เขาจะกำหนดอีกทีนึงนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็นวีออสปี 08 เกียร์ออโต้นะครับที่มีการทำเบาะด้านในมีแต่งซิ่งมาเปลี่ยนพวงมาลัยอะไรประมาณนี้แต่เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้ก็อีกเช่นกันนะครับค่างวดอยู่ประมาณ 3,000 ต้นๆ 3,200 ถึง 3,300 เท่านั้นเองนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างถูกมากๆนะครับสำหรับใครที่ขอ รถเก๋งนะครับผ่อนถูกๆค่างวดประมาณ 3,000 3,000 กว่าบาทนะครับที่คุยกันไว้นะครับก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมบอกได้เลยนะครับสเปครถเก๋งที่ผ่อนถูกๆเนี่ยอย่าง Vios นะครับ Altis อะไรพวกเนี้ยนะครับ Mazda 3อะไรเงี้ยคือทางช่องตำรารถนะครับจะมีรีวิวสเปคแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับรถเก๋งค่างวดถูกๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับอันนี้ผมไกด์ให้นะครับผมถามมาล่าสุดถ้าติดเครดิตนะครับสามารถจัดแบบไม่เช็คเครดิตได้นะครับอาจจะดาวไม่สูงมากนะครับอยู่ประมาณ 2-30,000 บาทนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับเงื่อนไขอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เนาะก็ขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์อีกทีนึงนะครับถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ